Rapper ผิวขาวคนแรกเพียงคนเดียวในยุคผู้เขย่าวงการฮิปฮอปยุคใหม่ไปตลอดกาลด้วยไลน์ที่เลียนแบบยากและ skill ความสามารถที่ยากจะปฏิเสธได้ว่า นี่คือราชาฮิปฮอปแห่งยุค สองพัน อย่างแท้จริง สภาพแวดล้อมรอบตัวที่ EMINEM จะต้องเจออยู่ในชีวิตวัยเด็กนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างแย่ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากเขาถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นจึงมีแค่เพียงแม่เขาที่เลี้ยงมา แต่พอแม่ของเขาจำเป็นจะต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆ เพราะต้องทำงาน เขาเองก็จำเป็นจะต้องย้ายโรงเรียนอยู่บ่อยครั้งทำให้เขาไม่ค่อยได้มีเพื่อนสนิทสักเท่าไหร่นัก และยังถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดอีกด้วย แต่เขากลับค้นพบว่าเขาหลงใหลในเรื่องของภาษา นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มเขียนบทเพลง และถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตออกมาผ่านท่อนแรปที่ดูเดือด เขาอัดไว้กับ Walkman ของตัวเองและลุยแข่งแรปที่เรียกว่า Rap Battle อย่างบ้าระห่ำและสุดท้ายความพยายามของเขาก็ได้ผล วันหนึ่งโชคชะตาก็เข้าข้างเมื่อมีทีมงานของค่าย Aftermath Entertainment บังเอิญผ่านมาเห็นเขาที่กำลังแรปอยู่บนเวทีอย่างถึงพริกถึงขิงทำให้ทีมงานติดต่อเขาเพื่อขอ demo กลับไปที่ค่ายเพื่อนำไปให้ดรเดย์ซึ่งหลังจากที่ฟัง demo ของ EMINEM แล้วก็ตัดสินใจเรียกเจ้าของบทเพลงใน demo มาพบในทันที เรื่องราวเหมือนกำลังจะเป็นไปได้สวย ชีวิตของ EMINEM ดูเหมือนว่ากำลังจะได้รับโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ก็ยังมีอุปสรรคเข้ามาขวาง เนื่องจากคนที่มีความเกี่ยวข้องกับค่ายเพลง ต่างมองว่าการที่มีคนผิวขาวเข้ามาอยู่ร่วมสังกัดนั้นเป็นสิ่งที่ผิด เพราะทัศนคติในยุคนั้นมองว่าแรปเปอร์ควรจะเป็นคนผิวสีเท่านั้น เหล่าทีมงานในค่ายหลายคนจึงร่วมกันคัดค้านการเซ็นสัญญาครั้งนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วสามารถฝ่าด่านเสียงคัดค้านและทำให้ EMINEM เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่ายได้อย่างสำเร็จ ส่งผลให้อัลบั้มเปิดตัวของเขา The Slim Shady แอล พี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดังเปรี้ยงแบบม้วนเดียวจบ ด้วยการการันตีจากรางวัลแกรมมี่อวอร์ดในสาขา Best Rap Album ซึ่งเขาคือศิลปินผิวขาวคนแรกที่ได้รับรางวัลในสาขานี้ไปครอง หากย้อนกลับไปในช่วงยุค เก้าสิบ ถึงปี สองพัน ถือว่าเป็นช่วงเวลาของวงการเพลงฮิปฮอปกำลังเติบโตอย่างมาก มีแรปเปอร์มากมายที่แจ้งเกิดตั้งแต่ในช่วงนั้น แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินผิวสีทั้งสิ้น แต่การปรากฏตัวของ EMINEM ชายหนุ่มผิวขาวผมทองตาฟ้าก็ผุดขึ้นมาจากเวที rap battle ใต้ดินเมืองดีทรอยต์อย่างที่เป็นโจทย์กัน แน่นอนว่าในช่วงแรกนั้นเขาไม่เป็นที่ยอมรับของวงการ ซ้ำยังถูกดูถูกต่างๆ นานามากมาย แต่ด้วยความสู้ชีวิตบวกกับความสามารถด้านภาษาที่เขาหลงใหลท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าแรปเปอร์ผิวขาวที่ชื่อ EMINEM ก็เป็นศิลปินแนวหน้าของวงการได้เช่นเดียวกัน